วิเคราะห์บอลลีกแชมเปี้ยนชิพ ระหว่างคู่บริสตอลซิตี้ vs เลสเตอร์ ประจำวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 ที่สนามแอชตัน เกตสเตียม เวลา 19 นาฬิกา เรทราคาบอลเลสเตอร์ต่อครึ่งควบลูก สถิติผลงานใน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมบริสตอลซิตี้ใน 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยและแพ้ไปอีก 4 เกมเสมอ 1 เกมเท่านั้น และเลสเตอร์ชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 เกม และใน 3 เกมที่เคยพบกันทั้ง 2 ทีมบริสตอลซิตี้ชนะ 1 และแพ้ 2 ส่วนเลสเตอร์ชนะ 2 แพ้เพียง 1 เกม มาเช็คฟอร์มของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ของกุนซือเลียมแมนนิงเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเวสต์บรอมวิช 0-2 ในลีกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อโรเบิร์ตแอตคินสัน ไอแมนเบนารูสและซามูเอลเบล 33 นัด 5 ประตู 3 แข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอน คาดว่าแมนนิงเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทอมมี่คอนเวย์ 31 นัด 7 ประตู ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้เจสันไนท์ 38 นัด 4 ประตู รับจ็อบเพลย์เมคเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ ด้านทีมเยือนฝั่งของเลสเตอร์ทริปนี้ดูมีแข้งติดแบนไปก็คอลัมดอยและตัวเจ็บด้วยอย่างเดนนิสแพรตริคาโดเปเรรากับคาซี่แม็กเอเทียดูจากไลน์อัพที่ลงสนามแล้วถือว่าก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่เล่นมาแผน 4-2-3-1 เจมี่วาร์ดี้จอมเก่านำทัพมาเลยแดนหน้าผลงานในลีกก็ยังจัดจ้านกดแล้ว 13 ประตูผนึกกำลังปีกสเตฟี่มัฟดีดีก็อันตรายกดไปอีก 10 ประตู ทัศนะเกมนี้ยังเชื่อว่าเลสเตอร์จะฝ่ามรสุมรุมเร้าทั้งในสนามและนอกสนามกลับมาสู่ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งแถมสถานการณ์ในตารางตอนนี้หล่นมาอยู่เบอร์ 2 แล้ว มั่นใจว่าพวกเขาเอาจริงยิ่งกว่าเคยแน่นอนด้านศักยภาพของขุมกำลังและแท็กติกต่างๆยังคงเหนือกว่าคู่แข่งพอสมควรสวนทางกับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ที่แต้มต่างกันเกือบเท่าตัวแถมผลงานในลีกก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไรหลังประชัย 5 จาก 6 หนท้ายชนะ 1 และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ 9 ตุงอีกด้วยแถมมีถึง 3 นัดที่ซัดใครไม่เข้าเลย ด้านสถิติการพบกันหนล่าสุดก็เสร็จคู่แข่งเบียดเอาชนะไปแบบไม่มีปัญหา 1-0 แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดไปจิ้งจอกสยามงามหยด ชี้ชัดเลสเตอร์ครึ่งควบลูก ฟันธงเลสเตอร์ชนะ 1-0 2-0 อัตราความมั่นใจ 8-10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ